วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการลบลายน้ำนะครับ ลบลายน้ำจาก รูปที่มีลายน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองลบตัวที่มีลายน้ำเยอะๆให้ดูเลยนะครับ คือบางทีเนี่ยลูกค้า ลูกค้าส่ง รูปมาให้เราเนี่ยบางที จำเป็นครับ ลูกค้าหารูปไม่ได้ ต้องมีลายน้ำเนี่ยเราก็สามารถพอแก้แก้ไขลายน้ำตัวที่มีลายน้ำได้นะครับ พี่จะยกตัวอย่างเปิดมามีลายน้ำเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะแก้ออกยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตัวฝั่งขวามือนี่เป็นเวลาเราเปิดมามันจะเป็นรูปล็อกอย่างนี้ใช่ไหม เรา double click เลยก็ได้ครับ double click ก่อนแล้วก็กดโอเค มันก็จะรูปล็อกมันจะหายไปแล้วนะครับ ทีนี้เราใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ เป็น เป็น select tool นะครับ มันจะมีหลายอย่างนะครับ ถ้าคลิกค้างไว้นะครับ เราก็เลือกเฉพาะตัวตัวนี้นะครับ ที่เป็นเส้นนี้นะฮะ เราอยากเอาตัวไหน เราอยากลบตัวไหนเราครอบเลยครับ ลากนะครับนี่ฮะ ลาก ลากเสร็จแล้ว ให้ไปที่ edit ครับ แล้วก็ content aware fill นะครับ มันก็จะมีตัวอย่างฝั่งนี้มาให้นะครับ ตัวที่ลบลายน้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเคแล้วกดออกไปแล้วก็กด Ctrl D นะครับ Ctrl D ในการกด select ออก คือ deselect นั่นเองครับ เราก็ไล่ตรงนี้ก็ยังไล่ได้นะที่เป็นเป็นขีดนี้นะครับ บางทีเขาใส่ลายน้ำมาเยอะมากนะครับ อันนี้ในกรณีที่จำเป็นนะ แต่ถ้ามันไม่จำเป็นเราก็ หารูปที่ไม่มีลายน้ำเยอะดีกว่านะครับ แบบนี้นะครับ อย่าลืมคลิกฝั่งนี้ต้องมาคลิก รูปช้างรูปรูปแรกนะครับ รูปหลักนะครับ อันนี้คือรูปที่มัน aware fill มาทับนะครับ เดี๋ยวเรามารวม layer กันอีกทีนะ พอมาคลิกรูปช้างเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ มา เอ่อ edit content aware fill นะครับ มันก็ขึ้นอย่างนี้มาให้นะครับ มันก็หายไปทีละจุดครับ เราไล่ไล่ลบไปทีละจุดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่ฮะปึ๊บนี่ฮะ ถ้าเราจะเอาเนียนเลยนะ ต้องมาไล่ลบทีละอันนะอันนี้อย่าลืมมาคลิกที่ layer รูปช้างนะครับ รูปหลักของเรานะครับ แล้วก็มา edit content aware fill เหมือนเดิมนะครับ อ่าอันนี้มันจะอันนี้มันจะกินขอบขาวไปมาเลยเอาขาวมาทับมาเลยไม่ค่อยเนียนนะครับ ตัวนี้มันต้องเราไปลบพื้นหลังเรามาแก้อีกทีก็ได้ครับ มันจะได้ง่ายนะครับนี่ อันนี้ก็ลบไปทีละ ส่วนที่มันสีมันไม่เท่ากันอย่างนี้แล้วก็ลบไปทีละอันก็ได้ครับ หายไปให้ละนี่ฮะ นะครับบางอันก็ยังไม่ลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็มาค่อยๆครอบเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับมาเลือก มาเลือก layer ช้างนะครับ Content Aware Fill นะครับ หายไปละ หายไปละหายไปทีละจุดนะฮะ แล้วก็ไล่นะครับ นี่ครับพอมันเยอะๆอย่างนี้ถ้าเยอะๆอย่างนี้เราแนะนำให้ไปไป ลบพื้นหลังออกก่อนนะลบพื้นหลังทำให้รูปชัดก่อนก็ได้นะครับ อันนี้พี่มาสอนเบื้องต้นเฉยๆเรายังไม่ได้ ลบพื้นหลังออกนี่นะครับมาครอบตรงนี้เสร็จแล้วก็ เหมือนเดิมครับ อ่าอย่าลืมเมื่อกี้เราเลือก layer ผิดนะครับอืมมันไม่มีตรงนี้ให้เลือกนะต้องมารูปเลือกรูปช้างครับถ้าถ้าถ้าเราเลือกผิดมันจะ ขึ้นเป็นเหมือนเมื่อกี้ครับ กึ๊บอ่า หายไปแล้วนะครับมันจะหายไปเรื่อยๆครับเราเราลบตรงไหนมันก็จะค่อยๆหายไปนะ นี่ครับ พยายามอย่าให้มันโดนขอบขอบอันนี้พี่ยกตัวอย่างทำให้ดูเฉยๆนะครับยังไม่ได้ลบพื้นหลังออก ถ้าลบพื้นหลังมันก็จะง่ายกว่านี้ถ้ายิ่งทำรูปชัดมาแล้วมันก็จะยิ่งเนียนกว่านี้นะครับอันนี้เรายังไม่ได้ทำรูปชัดนะครับ นี่นะมันลบไปให้แล้วเห็นไหมนะ มันก็ลบไปเรื่อยๆครับ แล้วพอลบตรงนี้ลบไปเสร็จลบไปเยอะแล้วนะครับยัง ยังไม่เนียนอย่างนี้เราก็มานี่ครับมาเลือกเอ่อ อย่างอื่นนะมีมีมี stamp clone อันนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมาสอนอีกทีนะครับแล้วก็มีเกลี่ยเกลี่ยก็คือมามากดตรงนี้นะตรง Blur Tool นะ แล้วก็มีมากดตัวรูปมือนี่นะครับนะ เราก็สามารถเกลี่ยเกลี่ยได้นะครับนี่ strength ประมาณเอานี้มันไม่ยังยังไม่ได้เลือก layer เห็นไหมครับ strength ประมาณไหนแล้วก็เลือกเลือก strength นะฮะ strength ประมาณไหนอ่า strength อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ อ๋อนี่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  strength อยู่ที่ตรงนี้นะตัวนี้ เท่าไหร่นะครับเราก็ อ๋ออันนี้เป็นเป็น fill นะฮะเรามารวมผมในพี่จะเกลี่ยนี่พี่มารวมอีกทีคือเวลารวม layer ก็คลิก layer นี้แล้วก็ shift มาคลิก layer แรกนะครับแล้วก็ Ctrl E นะครับมันจะรวม layer ให้นะ อันนี้พี่รวบรัดให้นะครับแล้วเราก็เนี่ยมาเกลี่ยเห็นไหมเกลี่ยหายไปละอ่า ตัวที่มันยังไม่ค่อยเนียนอันนี้มันเกลี่ยหายไปได้นะเห็นไหมครับเกลี่ยหายไปได้นะเห็นไหมครับ ใช้ใช้เมนูนี้นะครับในการเกลี่ยเห็นไหมครับ สังเกตว่าเราจะมีหลายๆเมนูแต่ถ้ามาเกลี่ยตรงจุดที่มันอันนี้เยอะๆอะไรมันก็เบอร์เบอร์อย่างนี้มันจะไม่ค่อยสวยนะครับ จุดที่มันอ่าเราพอเราอ่าเมื่อกี้ผมพี่อันนี้ไปใหม่พี่ ยกเลิกกลับไปใหม่นะครับถ้าเราไม่อยากให้มัน มาเยอะแล้วก็เนี่ยปรับตัวนี้ต่ำๆลงหน่อยนะครับมันก็ อ่ะเยอะเหมือนเดิมสรุปแล้วคือตัวถ้าเราเราเกลี่ยแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็น ส่วนที่มัน เข้ามาเยอะๆแล้วก็ตั้งน้อยๆเกลี่ย ก็อันดับแรกก็ให้ไปทำรูปชัดมาก่อนมันจะได้ง่ายนะครับจะเกลี่ย Content Aware Fill ลองดูครับ ชึบนี่ ออกไหมลองไปดูครับ อ่ะอันนี้น่าจะเนียนกว่าเกลี่ยอยู่ Content Fill อ่ะไปประมาณนี้นะครับก็ไล่ไล่เก็บไปเรื่อยๆนะ นี่ไล่เก็บไปเรื่อยๆนะอย่าลืมคลิก layer นี้ แล้วก็พอเราทำเสร็จแล้วก็มารวม layer อีกครั้งนะครับ นี่หายไปแล้วหายปุ๊บอ่ะคลิกปุ๊บก็หายปุ๊บหาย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 ไปเรื่อยๆ พอมาดูอย่างนี้มันก็มันก็เนียนตาแล้วนะครับมันจะไม่ค่อยเห็นละ แล้วก็อย่าลืมนะครับคลิก รวบทั้งหมดทุก layer แล้วก็ Ctrl E ครับนี่ครับ เรียบร้อยนะ เอ่ออันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับสอนเร็วๆไปแต่อย่าลืมเวลาเราจะมาทำให้ ลบลายน้ำอย่าลืมทำอย่าลืมทำรูปชัดก่อนนะครับอย่าลืมลบพื้นหลังก่อนจะได้ทำง่ายๆนะครับ โอเคจบการ สอน วิธี ลบลายน้ำแต่เพียงเท่านี้